แบบจิ้มตามอ่ะ พริกหยวก มะเขือยาว มักไผมักมัน สวัสดีจ้า วันนี้หนูนาจะพามากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยด้วยจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อเปื่อย หนูนาอยากกินมากวันเนี้ย สุดยอดเลย สุดยอดของความอยากกินว่างั้นเถอะ นึกอยากตั้งแต่ยังไม่เก็บร้านอะ ยังไม่เก็บร้านกาแฟ อันนี้แคบหมูหนูนาเลย ผักหลากหลาย กินกะจี่ ไม่ได้จี่เด้ หนูนาลวกเอาเพื่อนๆ หิว หิวแฮง พริกเพิกหนูนาลวกหมดเลยนะ ถั่วเธอ ปรุงแล้วเรียบร้อย กินกับกะปิ ตาเนี่ย ยี่ห้ออันเนี่ย อย่างแซ่บ โอ้ my god หิว กินกับถั่ว จิ้มถั่ว โอ้โห น่ากินมาก หนูนาหิวแฮง ตอนแรกว่าจะไปซื้อลูกชิ้นมาใส่เพิ่มอะ ไม่ไหวจริงๆ หิว อื้อหือ หิวมาก มีผ้าขี้ริ้วด้วยนะ อื้อหือ ผักกันจองที่หนูนาเหลือ เพื่อนๆ อร่อยมาก ลองเนี่ย กะปิอันเนี้ย จิ้มกับถั่ว พริก ผักอะไรก็ได้ หัวหอม เข้ากันมากอะ แบบจิ้มตามอะ พริกหยวก มะเขือยาว คลิปนี้ไม่เน้นก๋วยเตี๋ยวนะ เน้นผัก บอกเลย มักไผมักมัน ถั่วก็เข้า อื้อหือ ผักกันจองก็เข้านะ ผักกันจองที่หนูนาลวกเมื่อวานเนี้ย อร่อยมาก โคตรอร่อยอะ ยามหิวอะไรก็แซ่บไปเบิดเนาะ ไก่ยอที่หนูนาเหลือ ถ้าเป็นพริกขั่วจะอร่อยกว่านี้ อันนี้เป็นพริกต้ม อื้อหือ อื้อหือ มันอร่อยเกินว่ะ เกินเลเวล โอ้ย อร่อยว่ะ โอ้ย แซ่บโพดโพ สายเข้าต่อเพื่อน กำลังแซ่บ อย่าเด้อ อย่าเพิ่งมากวนใจข่อยเด้อ โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งหนูนาปิดเสียงไว้ไง ขออนุญาตแบก หนอน กลัว มะเขือยาว กะปิเนี่ยอร่อย สุดยอดมาก ป๊าด พริกเกือบหมด สำลัก โอ้ย แซ่บเพื่อนๆ กะปิอันนี้มันอร่อย มันอยู่ที่กะปิด้วยนะ โอ้ แซ่บ หนูนาจิลาแล้ว เดี๋ยวไปกินต่อ หนูนาจิลา <coughs> หนูนาจิลาเด้อจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้หนูนาเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆ ไปเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า